สวัสดีครับ Happy New Year กันทุกคนนะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันสิบสอง นะฮะ หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า นะฮะ ตองสามนะครับ หวยออกแน่นอนครับทุกคน รีบไปแทงเร็ว รีบไปแทงนะ ไม่ใช่โอ้ มาถึงก็ให้เด็กเล่นการพนันซะแล้วไม่ใช่นะฮะ ก็นะฮะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีที่สุดเลยนะฮะ ก็มา ก็เขาดาวกันทั่วไทยนะฮะ ก็อยากอยากจะบอกว่า อ่า ปีใหม่นี้นะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะฮะ อ่า แฟน แฟนหลงรักกันตลอดปีนะฮะ ถ้าใครเลิกกับแฟนแล้วขอให้แฟนกลับมาคืนดีกันเร็วๆนะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะดีกับผมหรือเปล่านะฮะ เห็นเขาบ่นอยู่ว่าอยากดีอยากดีดีอะไรนะฮะ สงสัยเขาอยากกินอะไรดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่ ไปไปกันเลย ทาคุโร่ใช่หรือเปล่า แต่ในแต่ในภาคอื่นนะมันชื่อทาคุโร่นะ แต่ในนี้ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะ เรามันไม่ดี เรา เราผิดเองที่เรามาพามาพานายมาที่นี่ ฉันไม่น่าเกลียนใส่แกเลย ไม่หรอกนะ ทำไมช่วงนี้ปีใหม่ด้วยแกรู้ไหม รู้สิรู้ กูก็ กูก็อดฉลองเขาดาวแล้วเว้ย ไม่ no no เข้าเรื่อง นะฮะ มึงจะสนทนาอีกนานไหมเนี่ยฮะ โอเค ทาคุโร่เดินไปแล้วหรือเปล่านะ เออต้นตุยตูนเรียบร้อย เออ มาแล้ว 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 มาแล้วคริสต์มาส มาแล้ว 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 อย่าดันในก้ากูทำไม กูไม่อร่อย ไอ้เหี้ย ตรงนี้ไม่มีที่ซ่อน no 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 อย่าทำฉันเลย ฉันไม่อร่อย ฉันไม่อร่อยนะ no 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 โอ้ยเหี้ยโอ้ย มาแล้วไปแล้ว ไอ้เบะม่วง ไอ้ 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 ไอ้ถุย no ไม่ ไม่ ไอ้หอยม่วงจากซีพีรีสอร์ทแก แก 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 โอ้เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ไม่ หอยม่วงจากซีพีรีสอร์ทไม่ ไม่ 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 ฮัลโหล ฮัลโหล no ฮัลโหล สัตว์ ไอ้เหี้ย ฮัลโหล ไม่ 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 มันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว วิ่ง ล่น ล่น โอเค รอดแล้วฮะ เพื่อนเป็นไงบ้าง ทำไม ทำไมนายต้องทำแบบนี้ แต่ตรงนี้มันมีอะไรไหมเนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มี มันไม่มี มันไม่มีสิจอร์จให้ตายสิโรบิน จูเลียตอยู่ไหน ปวดกรามอะ ฉันจะเดินเดินไปบนกระเบื้องเอ้ยไม่ใช่บนระเบียงไอ้เหี้ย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  <laughs> แม่งสะดุ้งหมดเลยโอ้โหกูกำลังร้องเพลงวิตัวเองอยู่ไอ้สัตว์พ่อตายอ่ะ อ้า no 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 good day guys hello ไอ้เหี้ยผมมากูดุ้งหมดเลย ไอ้สัตว์เกือบทำเป๊ปซี่หก แม่เย็ด No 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 my gosh hello good morning ไอ้สัตว์ ไล่คอกูทีเดียวมึงมึงเอาเย้ยมาเยอะไม่ไม่ห้องนี้เข้าได้กูจำได้ นั่นใช่ด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้สัตว์กูเลิกเลยไม่เอาไอ้ไม่เอาโว้ย ไม่เอาตอนรับปีใหม่ไม่เอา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 กูรู้เลยพื้นกระเบื้องพื้นกระเบื้องกระเบื้องเอ้ยไม่ใช่พื้นเพดานอย่างงี้เออไม่ใช่พื้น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 ไม้อย่างงี้กูรู้เลยมันต้องมีอะไรสักอย่าง เออกูพูดไม่ถูกแล้วไอ้ โอ้โหมึงคิดใหม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว save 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 ไหนดี save ไหนดี save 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 หนึ่งแล้วกัน ไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว is lock เฮ้ยคิดตกใจเป็นสัตว์เอ้ยโผล่มากูกำลังบิ้วตัวเองอยู่เลย เอ้ยอะไร จอก เอ้า มาทำอะไรวะ อะไรเฮ้ยอะไร อะไรเดินไม่ได้ อะไร เยี่ยมมาแล้วเยี่ยมมามันมา สอนตู้ เยี่ยมมาแล้วอ้า ไม่ไม่ไม่ ไม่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 อย่าอย่า สัตว์กลัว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  กลัว โอ้มึงเอ้ยไม่ไม่ไม่ อะไรอะ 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 เฮ้ยไม่เอานะกลัว ไม่เอา กงไอ้สัสกูกับไอ้เบะยืนอยู่ อะไร อะไรอ่ะ ทำได้แค่นี้เองหรือโรบิน ให้ตายสิจูเลียต เอ้ย ไอ้แม่เย็ด มึงจะโผล่มาให้กูตกใจไหมเนี่ย ไอ้สัตว์เสียงแม่งร้อน แล้วกู save ยังวะช่างแม่ง เราไปหาเพื่อนที่โดนซ่อมในห้องน้ำดีกว่าสวัสดีเพื่อน ยังดูดีนะครับ ฉันจะเดินเดินไปบนอากาศ ไอ้สัตว์กูจะลงทำไมเนี่ย หากเธอมีเวลาไกลครบถ้วนได้ หลับตาลุกไปเช้าครับ ไอ้ทาคุโร่มันตายไปแล้วแกรู้ไหมทาคุโร่มันตายไปแล้วแกต้องเข้าใจหน่อย ไอ้บ้านนั้นตายไปแล้วมารักฉันสิ นายเธอเธอน่ารักอะขอซ้ำได้มา ตอนนี้กี่นาทีที่ถ่ายแล้ว เจ็ดนาทีนะฮะเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีกับสิบ วิ ฉันต้องพาศพเพื่อนไปด้วย เพื่อนฉัน เพื่อนฉันตาย พอมึงจะโผล่มาอีกไหมมันเนี่ยกูจะกลัวนะมันเช้าค่ำถุยพอ ลุกหมดเลย อ้าวใช่ด้วยเหรอ จูดิบินตื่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 น อะไรวะเนี่ย ห้องนี้มีเฮียอะไรวะเนี่ย มันมีเฮียอะไรวะเนี่ย ไม่มีนะอย่ามีนะขอร้องอย่ามีนะ อย่านะ I never felt this way before and I swear this is true. เฮ้ยทำไมฉันเข้าประตูไม่ได้อ๋อฉันขอโทษ ลงนี้ฮะ เพลงของ The Black Eyed Peas นะฮะ เพลงฮะ อะไรนะ The เอ้ยไม่มีอะไรนะ ชื่อเพลงอะไรนะ The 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 อะไรนะ เวลาอะไรเวลา เออ ชื่อ เอาเพลง เพลงเวลาแล้วกัน เพลงเวลาไอตูดหมา ห้องนี้มันล็อกอ่ะ มันไปไม่ได้อ่ะ อย่าไปเด็ด Stop Happy a good time บูจูบูจูเพื่อนฉัน no ขนศพ <laughs> ไม่ได้เลยเนี่ย no เพื่อนฉัน ให้เราไปไหนต่อ ตอนนี้สิบนาทีนะฮะ สิบนาทีสี่สิบแปด สี่สิบเก้าละ ไว้เร็วจังเลย ไม่รู้ว่าให้ทำอะไรนะ ก็ทำทำทำไป อ่า Hey a time of my life I never felt this way before I swear this is true and I owe it not to you. Ah Hey, a time of my life I will never felt this way before. จูดิบิทจูดิบิท What the fucking bitch? No. ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอไอ้ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ้ย ไอ้บ้าโรบิน จูเลียตอยู่ไหน ไอ้เดี๋ยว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 มันต้องขุดได้สิ มันขุดไม่ได้ ไอ้สัสเปิดดิ เปิดสิ ฉันบอกให้นายเปิด ทำไมนายไม่เปิดนะ นี่ฉันขอนายดีๆแล้วนะ ทำไมนายไม่เปิดให้ฉัน ฮะ ให้ตายสิโรบิน จูเลียตอยู่ไหน อ่า อ่า มันอยู่ไหนอีกห้องนึงอ่ะ โคเสียงดนตรีกันนะ หรือว่าให้เราไปบอกจูเลียต อ๋อ จูเลียต จูเลียต ฉันมาแล้ว ฉันจะมาหาเธอ จูเลียต ฉันรักเธอ มาแล้ว จูเลียต จูเลียต เอ้า จูเลียต ทำไมทำแบบกับข้าอย่างเงี้ย จูเลียต ให้ตายสิจูเลียต อัปปะจีดอะ จูเลียตอยู่ไหน จูเลียต จูเลียตอยู่ไหน จูเลียตไม่อยู่ ให้ตายสิโรบิน จูเลียต จูเลียตอยู่ไหน ให้ตายสิจูเลียต ไอ้โรบิน นี่ไอ้เจ้าผีบ้า เจ้าไม่โผล่มาแล้วหรือ เจ้าไม่โผล่มาให้ข้าเห็นหรือ ฮะ เจ้ามันขี้กากขี้เกียจตัวหนึ่งนี่เอง เจ้ามันไร้สาระไอ้ผีม่วงไอ้หอยม่วงจากซีพีเลสตอรอง ไอ้ ไอ้ ไอ้สาระเลว ไอ้เลว ไอ้ชาติชั่ว ไอ้ชาติหมา ไอ้เลว ไอ้บัดซบ ไอ้หำ ไอ้ ไอ้ดอก ไอ้ ไอ้คนตกชักโครก ไอ้เลว ไอ้เลวบัดซบ บัดซบจริงๆมึงอะ เลว เลว เลวโคตรเลว เลว ดับเบิลเลวเลยมึงอะ เลว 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 เลวมาก เอาไปเลย เอาไป ไหนอ่ะ ไม่มี เอาละครับ ขอจบ part เกม Ao oni Part ที่หกนะครับ เพียงเท่านี้นะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ กับ part เจ็ดนะ กับเกมอื่นๆด้วยนะ ก็ bye see you around yeah bitch.